สวัสดีค่ะ มาจ้ะ วันนี้เมนูสุขภาพ ไข่ต้มซุปบักเขือจ้ะ แล้วก็มีนี่ของหมักเลยจ้ะ ลวกผักปัง กับเม็ดบักอัน เขาเรียกก่อนบักเกษตร <laughs> สิออกตักกะถิน <laughs> ฉีดน้ำปลาใส่กันนะจ้ะ ใส่ไข่ น้ำปลานี่แซ่บแซ่บ มาจ้ะ มีในถ้วยนำจ้ะซุปบักเขือ <laughs> มีในจานนำ บ่ได้เอาส้อมมา เอานี่ก็ได้ เอาอันบักอันนี้เป็นส้อม อร่อย เห็นไหมล่ะ มีหอมหัวแดงนำจ้ะ ของถือกัน มื้อนี้คือฝนสิตกนี่ล่ะ มันเป็นครึ้มๆ แต่มันอิหยังเนาะ อันก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะจ้ะเนาะ อันตึกถล่มแหมจ้ะ แผ่นดินไหว เหมือนจะว่ามีอันเด็กน้อยทางจังหวัดหนูอยู่นำล่ะสองคน หาโตทันได้เจออยู่ เป็นอันเด็กน้อยปวช.ฝึกงาน น่าจะไปฝึกงานช่วงนี้ล่ะจ้ะ ช่วงที่จบ ก็หาโตทันได้เจออยู่ เห็นเขาเจ้าประกาศในเพจ ก็เสียใจนำเพิ่นนำจ้ะเนาะ เพราะว่าทางบ้านเราก็บ่ได้รับผลกระทบกระเทือนอิหยังดอก แต่ว่าทางเพิ่นมันนี่เป็นแบบ มันบ่เคยเกิดเนาะ จักสิว่าจั่งใด ตั้งโตบ่ทันล่ะเนาะ ทันได้เกิด ก็ช่วยเหลือกันไปล่ะจ้ะ อันใดช่วยได้ ยังว่าเดือนหนึ่งมีสามฤดูเนาะ เดือนนี้มีหนาว แล้วก็ร้อน แล้วก็ฝน <laughs> ฝนตก จนว่าสิเป็นหวัดนะจ้ะ ขนาดแข็งแรงแข็งแรงอยู่เลยนี่ <laughs> เป็นหวัดเสย ออกกำลังกายก็ออก <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงจะไปเอาเม็ดกระถินกัน มาและจ้ะ เอาโห้ยใส่ อยากกินสตอแล้วมันทันได้มีนะ กระถิน สตอน้อย แซ่บคือกัน สตออีสาน ทันเห็นแดดอยู่มื้อนี้ ครึ้มแล้วก็อ้าว ตกแท้ๆ มีอีกอยู่จ้ะ ลวกผักปัง แซ่บๆ มันเป็นนิ่มๆ เป็นวุ้นๆ เนาะ เอาแบ่งออกมาดู เป็นหวัดแฮง เป็นตาตุบๆ เมื่อคืน ขนาดเป็นหวัดยังไปดื่มเลยเมื่อคืน <laughs> ไปดื่มกินกับหมูจุ่มแหมจ้ะ ซดอันฮ้อนๆ แล้วก็ใส่เบียร์ตัวขวดหนึ่ง มันแซ่บอีหลีจ้ะ ผักปังแหม คือแซ่บนะ มันเป็นหนืดๆ แซ่บๆ หอมหอม ยายเลานั่งแกะ ความจริงอั่นซื้อเจ้าอื่นได้หลายกว่านี้อยู่ดอก แต่ลิโตนยายเลา เลานั่งแกะใหม่ๆเลย เป็นแม่ค้าแบบว่าบ่มีแผงแหมจ้ะ เพิ่นหิ้วกะต่าไปตั้งไสตั้งหั้น ตั้งแอมแปะ แอมแปะอั่นเพิ่นสิมีอั่น เขาเอิ้นหยังเกาะ มีล็อกแหมจ้ะ <laughs> เลยไปซื้อลิโตนเลา ลืมเอาทิชชู่มา เป็นหวัด มื้อวานบ่ได้ลงคลิป เพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยว เป็นคนมักกินก๋วยเตี๋ยวแหมจ้ะ ย้านเบื่อ <laughs> แต่ก็แซ่บแซ่บ พอดีอั่น ไปอั่นต่อภาษีให้ลูกค้า ขี่รถกลับมา มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อล่ะ แต่บ่ได้ถ่าย เพราะว่ามันก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน่ะ <laughs> คนมักกินเนาะ จักสิว่าจั่งใด กินทุกมื้อได้เด้ก๋วยเตี๋ยว ปกติก็กินส่ำนั้นล่ะจ้ะ ชีวิตคนทำงานเนาะ อาหารจานเดียวเป็นหลัก ข้าวเช้าบ่ต้องเว้าถึงดอกจ้ะ บ่มีเวลากิน แกะให้เฒ่าแม่ปึ๊บก็ซิมแจ๊บๆแจ๊บๆ สวยมาจั่งมากินล่ะ บางมื้อก็กินไข่ลวกก่อน บางมื้อก็บ่ได้กิน เห็นบ่นี่ แต่ตอนนี้ก็สิกินข้าวบ่หมดเด้จ้ะ อย่าว่ากันเนาะ <laughs> แบ่งออกบ่แม่นว่าบ่กินอีกเด้อจ้ะ เดี๋ยวไว้ในตู้กับข้าวไว้กินอีกอยู่ แต่ว่าอันนี้ต้องไว้ในตู้เย็น เพราะอันนี้บูด ไข่ต้องมาสองฟองเนาะ <laughs> ปกติเป็นคนบ่ค่อยกินหลาย ว่าคุณอีก เดี๋ยวจะไปวัด ผักปัง ไข่เครื่องนี้คือสิบ่ไหวดอก ซุปบักเขือกับผักปังหั่นล่ะ นั่นนี่มันแมง เลยบ่กินจ้ะ แมงเจาะมัน หมดเลยจ้ะ ลืมเอาอันนี้มา เอาผ้านี่เช็ดมือก่อน <laughs> โอเค เหลือเท่านี้ไว้กินอีกนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ขอบคุณค่ะ